สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเหรียญคฑาไขว้นะครับของหลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลม สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับ นี่ครับเหรียญนี้มีความพิเศษ ตรงที่มีได้รับพระบรมราชานุญาตนะครับ มีตาพบลคฑาไขว้นะครับ เป็นเหรียญที่พิเศษที่จัดทำทางจังหวัดราชบุรีเนี่ยได้ดำเนินการจัดสร้างเพื่อแจกจ่ายให้กับทหารที่ไปชายแดนนะครับ ตรงนี้ครับสำคัญตรงนี้เลยครับ เพราะว่าในหลวงท่านทรงมีพระบรมราชานุญาตรัชกาลที่เก้านะครับ ท่านมีพระบรมราชานุญาตให้จัดสร้างนะครับ เหรียญนี้อาจจะแบบผ่านการใช้มาสึกมานะครับ แต่ว่าสภาพของเหรียญเนี่ยยังมีความแท้ความคมชัดของเหรียญแท้อยู่นะครับ ดูครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรคฑาไขว้หน้าตาหลวงปู่นะครับ จำไว้ให้แม่นๆนะครับ เหรียญนี้ นี่ด้านหลังนะครับ มีคำว่าชหนึ่งรออก็คือย่อมาจากกรมทหารช่างที่หนึ่งรักษาพระองค์นะครับ นี่ครับที่อยู่จังหวัดราชบุรีค่ายบุรฉัตรนะครับ เป็นค่ายที่รักษาพระองค์นะครับ มีคำว่ารักษาพระองค์เราคือรออตรงนี้นะฮะ นี่ครับ นี่จุดมีอยู่สามจุดที่ต้องดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ รูครับ รูปิ้นนะครับ ตัวหนุมาน องค์หนุมานนี่ครับ สวยงาม แล้วก็สระอุนะครับ มีสระอุติด บล็อกสระอุติดนะครับ มีชื่อว่าบล็อกนี้คือจะเป็นบล็อกเดียวกันกับเนื้อนวะนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงคำว่าสระอุติดนะครับ ตรงศีรษะหลวงปู่นะครับนี่นะฮะ นี่ครับสระอุติดจะทำนี่คฑาไขว้ครับผม นี่ครับ เรามาดูความคมชัดของเหรียญนะครับ เหรียญอาจจะผ่านการใช้งานมา อาจจะเคยห้อยเปลือยมานะครับ แต่ว่าความคมชัดก็ยังมีอยู่ให้เห็นอยู่ นี่ครับ นี่ดูด้านหลัง นี่ด้านหลังองค์หนุมานนะครับ นี่ครับ ปิ้นนี่คือ รูรูห่วงนะครับนี่ครับนี่เคยใช้ปิ้นจะน้อยมากเหรียญนี้ นี่ครับยัง เลี่ยมยังพอเห็น รอยปิ้นนะครับ นี่ครับเหรียญ นี่ความความสวยงามขององค์หนุมาน นะครับ นี่ นี่เดี๋ยวดูขอบดูขอบนะครับ เดี๋ยวเราจะได้จำกันไปใช้กันนะครับ อีกข้างหนึ่ง นี่ครับ นี่ครับความคมชัดของหนุมานครับดูครับ นี่ ชัดเจน หน้าตาหลวงปู่ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็และชมเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวโอกาสหน้า มีโอกาสจะนำเหรียญดีๆสวยๆพิธีดีๆมาให้ ดูและชมกันนะครับขอบคุณครับผม